นี่ก็เป็นโทรศัพท์ แบบ ซัมซุง นะครับ Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ตัวโมเดล สองพันยี่สิบ นะครับ ก็อันนี้จะมาแนะนำ การ ตั้งค่า เพื่อที่จะแสดง ขอบเปอร์เซ็นต์ของโทรศัพท์ ครับว่าแบตเตอรี่เนี่ย มัน เหลือเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราซื้อมาครั้งแรก มันจะไม่มี มันจะไม่ขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ ถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะเจอนะครับ ให้เราเลื่อนดึงลงมานะครับ แล้วก็ติ๊กตรงคำว่า ติ๊กตรงฟันเฟืองนะครับ ติ๊กไปที่หนึ่งนะครับ อ๋อ ไม่ใช่เข้าผิด โอเคนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจน เลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ มันขึ้นหน้านี้นะครับ ติ๊กเข้าไปตรง สามจุดนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าแถบสถานะนะครับ มันก็จะมีแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ให้เราติ๊กนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว ดูอีกทีนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับ โทรศัพท์ อ่า ตัว ซัมซุง นะครับ A เจ็ดหนึ่ง ก็อันที่ผม เพิ่งซื้อมานะครับ เมื่อวาน ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ